สวัสดีครับ วันนี้จะพา เพื่อนๆมาชม ต้นพันธุ์นะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์3นะครับ ก่อนหน้านี้ได้ แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้เดินทางมาที่สวนนะครับ รับไปลงปลูก ที่บ้านนะครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ถือว่า ลำสวยมากนะครับ ก็คือเริ่มแทงหน่อมานะครับ หน่อใหม่นะครับ ต้นแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ เพื่อนๆท่านใด นำไปลงปลูกได้เลยนะครับ สำหรับชุดนี้ก็ได้มี เพื่อนๆนะครับ ได้สั่งจองมาเป็นจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็ ยังมีแบ่งให้กับเพื่อนๆอีกจำนวนหนึ่งนะครับ ไผ่ข้าวหลามกับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ ผมค่อนข้างจะชอบนะครับ เพราะว่าเขากินหน่อสด กินหน่อสดได้เลยนะครับ มีรสชาติที่ หวานมันนะครับ ซึ่งทางสวนนะครับได้ทำการลงปลูกขยายพันธุ์อยู่ประมาณ 3-4 สายพันธุ์นะครับ จะมีบงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์3เบอร์2เบอร์9นะครับ แล้วก็บงหวานเพชรน้ำผึ้งจัมโบ้นะครับ แต่ที่ ถ่ายให้เพื่อนๆชมอยู่นี้จะเป็น บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ เบอร์3นะครับ ตัวนี้จะ หน่อดกครับให้หน่อดกมากนะครับ หากเพื่อนท่านใดสนใจนะครับ ต้นพันธุ์นะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์3นะครับ สามารถทักแชท เพจสวนธนภัทรสกลนครเข้ามานะครับ ได้เลย หรือสามารถที่จะโทรศัพท์มาที่หมายเลข 091 051 5839 นะครับ สามารถแอดไลน์โทรตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลยนะครับ หรือจะติดตาม ทางสวนนะครับ ทางช่องทาง YouTube นะครับ พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ Tanapat-Garden